อีกสองวันที่จะครบรอบหนึ่งปีสงครามรัสเซียและยูเครนยิ่งจะต้องจับตาถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียมากขึ้น วันนี้หวังอี้อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน ซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นนักการทูตระดับสูงสุดของประเทศจีน เดินทางไปที่รัสเซีย และได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ทำเนียบเครมลินนะคะ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวสุนทรพจน์ที่ประเทศโปแลนด์ย้ำว่ารัสเซียจะไม่มีทางได้ชัยชนะเหนือยูเครนค่ะ บรรยากาศของการพบกันในวันนี้นะคะ ระหว่างหวังอี้นักการทูตระดับสูงสุด และนักการเมืองอาวุโสของจีน เดินทางไปกรุงมอสโกค่ะ พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียที่ทำเนียบเครมลิน การพูดคุยกันได้ถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์ของ
Уважаемый господин Ван И, дорогие друзья, коллеги, мы очень рады видеть вас в России.
ภาครัฐ ของรัสเซียด้วยนะคะ ผู้นำทั้งสอง คุยกันหลาย เรื่องโดยเฉพาะสถานการณ์ในระดับระหว่าง ประเทศ
Российско-китайские отношения,
ประธานาธิบดีปูตินกล่าวต้อนรับหวังอี้อย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ
международные отношения сегодня. Уважаемый господин Ван И, дорогие друзья, коллеги, мы очень рады видеть вас в России. Российско-китайские отношения развиваются так, как мы и планировали в предыдущие годы. Все идет, идет поступательно, развивается. Мы достигаем новых рубежей. Международные отношения сегодня сложны, они не стали лучше после распада двуполярной системы, но, наоборот, даже приобрели более острый характер. В этой связи сотрудничество на международной арене между Китайской Народной Республикой и Российской Федерацией, как мы неоднократно подчеркивали, имеют очень важное значение для стабилизации международной обстановки. И, конечно, мы ждем председателя Китайской Народной Республики с визитом в Россию. Мы договорились об этом раньше.
们那么
ประธานาธิบดีปูตินย้ำถึงสถานการณ์ความยากลำบากในระดับระหว่างประเทศนะคะโดยเฉพาะการแบ่งโลกเป็นสองขั้ว
更加主动的识变，更加积极的应变，来不断的深化我们的全面。要转达
ขณะที่หวังอี้ที่ตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็คือผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมาธิการต่างประเทศส่วนกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
习近平主席对您最亲切的问候。危机和乱象虽然时常
ได้แสดงท่าทีจากฝั่งจีน
出现在我们的面前，
ย้ำถึงความร่วมมือกับรัสเซียว่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต่อต้าน
但是危中今天是如约而来，
ฝ่ายที่สาม
就是为了我们愿我们愿意再次强调，中俄的全面战略伙伴关系从不针对第三方，当然也就不受任何第三方的干扰和挑拨，我们更不会被第三方的胁迫和施压所压倒。我们愿意同俄方一道，保持战略定力，深化政治互信，加强战略协作，拓展全方位的务实合作。那么，为维护我们两国的正当的权益，为促进世界的和平与发展事业，来发挥更大的作用。
ถึงแม้หวังอี้จะไม่ได้ระบุชัดๆว่าฝ่ายที่สามที่ว่าคือใคร
来为中国
แต่ก็พอจะตีความได้นะคะว่าหมายถึงสหรัฐและโลกตะวันตก
同包括俄罗斯在内的世界各国的合作开辟新前景，
เพราะใช้คำว่าจะไม่ยอมอยู่ภายใต้การบังคับและแทรกแซงโดยฝ่ายที่สาม
注入新的内涵。
นอกจากการพบกับประธานาธิบดีปูตินแล้วหวังอี้ได้พบกับเซอร์เกย์ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียด้วย บทความของ Global Times สื่อของจีนรายงานว่าการเดินทางของหวังอี้เป็นการเดินทางไปหลังจากได้ไปเยือน ฝรั่งเศส อิตาลี ฮังการี โดยได้พบกับนักการทูตจากหลายประเทศ รวมถึงจากสหรัฐและยูเครน นอกรอบการประชุมด้านความมั่นคงที่เมืองมิวนิกของเยอรมนีค่ะ ท่ามกลางความคาดหวังว่าจีนจะทำหน้าที่เป็นคนกลางเพื่อดึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งรัสเซียยูเครนให้มาคุยกัน ขณะที่สหรัฐพยายามเติมเชื้อไฟโดยอาศัยความขัดแย้งเพื่อแสดงบทบาทในเชิงการเมือง บทความระบุว่าการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนไปเยือนยูเครนเป็นการแสดงทางการเมืองของสหรัฐเพื่อโชว์ให้คนอเมริกันได้รับรู้ โดยที่ไบเดนไม่ได้พยายามสร้างสันติภาพ และบทความได้ย้ำด้วยว่าดูแล้วก็น่าหัวเราะที่สหรัฐเสนอเงินช่วยเหลือ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครน เพราะว่าเงินเท่านี้ก็คงจะหมดภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ บทความของ อาร์ ที ของรัสเซียค่ะ รายงานการไปเยือนว่าจีนเล็งขอบฟ้าใหม่ในความสัมพันธ์กับรัสเซีย เนื้อหารายงานระบุว่ารัสเซียและจีนหาทางส่งเสริมความสัมพันธ์และยึดมั่นกับโลกที่หลากหลายขั้ว โดยอ้างคำพูดของหวังอี้ ที่กล่าวกับราฟรอฟว่าถึงแม้จะมีความอ่อนไหวเรื่องกิจการต่างประเทศ จีนและรัสเซียให้คำมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อมุ่งสู่โลกที่มีหลากหลายขั้ว เป็นการแสดงออกระหว่างหวังอี้และประธานาธิบดีปูตินนะคะ ย้ำว่าน่าเสียดายที่ขณะนี้การแบ่งโลกเป็นสองขั้วกลับมาอีกรอบ และทั้งสองก็ได้ย้ำว่าโลกจะต้องมีหลากหลายขั้วค่ะ น่าสนใจถึงเนื้อหาที่พูดคุยกันก่อนที่จะครบรอบหนึ่งปีสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ และได้เห็นการกระชับความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากยิ่งขึ้น จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่ได้ร่วมลงมติประณามรัสเซียในการบุกรุกยูเครน และจีนก็งดออกเสียงมาโดยตลอดนะคะ ขณะที่การนำเข้าก๊าซธรรมชาติและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับรัสเซียแนบแน่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องจังหวะเวลาก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วที่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก่อนหน้านั้นก็คือ สี่ กุมภาพันธ์ได้เห็นประธานาธิบดีปูตินไปปรากฏตัวที่กรุงปักกิ่ง พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพื่อเข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งนะคะ ในพิธีเปิดและทั้งสองท่านก็ได้พบกันและมีแถลงการร่วมออกมาว่ารัสเซียและจีนยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกโดยที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ ก็คือการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ผ่านไปหนึ่งปีก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่ายิ่งสนิทสนมและมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันมากขึ้นโดยเฉพาะในเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ อีกด้านหนึ่งท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดน เมื่อต้นสัปดาห์เดินทางไปกรุงเคียฟพบกับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เดินคุยกันท่ามกลางเสียงเตือนภัยทางอากาศ เนี่ยแหละค่ะการเดินกันในบรรยากาศแบบนี้ก็มีเสียงวิเคราะห์ออกมานะคะว่ายิ่งเท่ากับการปักหมุดการแสดงความมุ่งมั่นของประธานาธิบดีโจไบเดนในการสนับสนุนยูเครน หลังจากออกจากยูเครนไปที่กรุงวอร์ซอของโปแลนด์นะคะก็ได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ เพื่อสนับสนุนยูเครนและย้ำด้วยว่า ไม่มีทางที่รัสเซียจะมีชัยชนะเหนือยูเครนค่ะ
And I'll repeat tonight what I said last year in the same place. A dictator bent on rebuilding an empire will never be able to ease the people's love of liberty. Brutality will never grind down the will of the free. And Ukraine, Ukraine will never be a victory for Russia. Never.
ไบเดนก็ชี้ไปที่ทางรัสเซียนะคะและ เอ่ยว่าผู้นำเผด็จการ
Poland is hosting more than one point five million refugees from this war.
โดยไบเดนย้ำ ว่ายูเครนแข็งแกร่งและยืนหยัดตลอดเวลาหนึ่งปีหลังจากที่รัสเซียบุก
God bless you.
ก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีปูตินได้ระบุว่า
Stand for freedom. That's who Americans are,
รัสเซีย จะระงับ การมีส่วนร่วม
and that's what Americans do.
ในสนธิสัญญาสตาร์ทฉบับใหม่ซึ่งก็คือข้อตกลงเพื่อจำกัดอาวุธที่ได้ลงนามร่วมไปกับสหรัฐนะคะและรัสเซียเตือนแล้วว่าอาจจะทดสอบนิวเคลียร์ครั้งใหม่ด้วย ไบเดนไม่ได้ระบุการประกาศระงับสตาร์ทโดยรัสเซียนะคะแต่ระบุว่าสหรัฐและพันธมิตรไม่ได้หาทางควบคุมหรือทำลายรัสเซียผ่านการสนับสนุนยูเครน ขณะที่รัสเซียเองก็ระบุว่า ชัดเจนอยู่แล้วว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาสหรัฐและตะวันตกกำลังทำสงครามกับรัสเซียผ่านยูเครนค่ะ